หาซื้อเสื้อผ้าได้เจ้ามีบ่ใส่เสื้อผ้าใหม่นะ
บ่มี
บ่มี
โดย
อืมชิ้นมีจักผืนน้องละ
บ่มี มีแค่สองผืนกับเท่าอ้ายกับเมียมาให้
มีสองผืน
โดย
เอ้าตะเก่าได้จ้ะ
แต่เก่าก็ใช้สองผืนนั่นแหละ
เอ้า
บ่มี
และใช่ชิ้นนี่สองผืน
โดย
และเจ้ามีอันส่งมีนั่นอยู่บ่จ้ะ
บ่มี
บ่มี
โดย
ถ้าว่านุ่งผืนหนึ่งก็สลับทับเปลี่ยนกันนะบ่
โดย
อืมกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวค้ำบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ก็อยู่บ้านน้องเอ็นนาเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็แวะมาเยี่ยมมายามเพิ่นมารอบแรงนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้ก็ทั้งน้องเพิ่นกำลังนึ่งข้าวบ่หรือจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็เดี๋ยวเข้าไปทักทายสบายดีกับทั้งน้องเอ็นนาเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นได้หยังได้กินรอบแรงนี่เนาะไปเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวอ่าขึ้นไปหาทั้งน้องเอ็นนาเพิ่นก่อนโอ้ยเฮ็ดหยังเด้อยู่หลังบ้านพุเรือนครัวเพิ่นพุเนาะอืมเพิ่นมื้อนี้ก็มารอบค่ำแน่สาวบัวกะอืมบ่เคยขึ้นมาเฮือนน้องจักเทื่อสบายดีน้องละ
สบายดี
โดยเฮ็ดหยังนะ
ล้างถ้วย
ล้างถ้วยอืมล้างเก็บไว้ได้เนาะโดยโดยอืมได้ยังกินรอบแรกนี่น้องละ
ทอดไข่
หึ
กินทอดไข่
ทอดไข่
โดย
เจ้าเฮ็ดกินอยู่นี่บ่นี่
โดย
อืมบางทีก็เมื่อกินเฮือนแม่ป้าเจ้าบ่
โดย
อืมไปแล้วเด้อบ่ <laughs> ใครดอกบ่เปลืองบันไดดอกถ้วยใบหนึ่งสองใบบ่เจ้าใส่
โดย
ผู้เดียวเนาะอืมจักห้องเพื่อนเจ้านี่ทางในเฮ็ดกั้นเป็นห้องบ่น้องละ
บ่
เฮ็ด
ห้องกันแต่ห้องหนึ่งห้องนั้นบ่ได้กัน
อืมเอามานั่งอยู่อยู่ไผนี่
อันนี้ค่ะ
โอ้อาบแล้วบ่น้ำมื้อนี่
โดย
โอ้ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
อืมเจ้านอนใช่นะ
นอน
นอนห้องในนี่บ่
โดย
อืมผู้เดียวบ่
โดย
อืมเป็นนี่ได้เช่าหรือบ่ไข่เจ้า
ไข้แน่แล้ว
ไข่แน่แล้ว
โดย
เอายับไปนั่งหันก็ได้น้องละ อืม มื้อนี้ก็มาผู้ใดจนไต่ไผวะ <laughs> สาวบัวกะ เนาะน้องละ
โดย
อืม นอนอยู่นี่เลยติน้องละ
โดย
อืม แต่ก่อนนี้มีแบบแม่ก็นอนนี่บ่แต่เก่า
โดย
อืมแต่ตอนนี้เจ้านอนผู้เดียว
โดย
อืมระวังเด้อนอนผู้เดียวเนาะ
โดย
<laughs> คิดย่านได้เฮ้ย นอนผู้เดียวซับ ได้ชื่อยาชื่อหยังมากินอยู่บ่
บ่
อืม บ่ได้กินหืดกินยา
โดย
อ้าวบ่ได้ชื่อบ่ซะ
บ่ซักเอา
ชักเอาเอาเป็นหยังเจ้าคือบ่กิน
โดย กินมันกินบ่ลง
กินบ่ลง
โดย
อืมบ่เคยกินตั้งแต่น้อยผู้บ่
เคยแต่มันกินยาแล้วมันยังบ่มันบ่เซามันบ่ลงเด้
อืม
บ่ลงค่อยซักเอามันซักเอามันก็ลงหน่อยนึง
บ่เป็นไข้เห็นบ่
โดย
ถ้ากินยานะไข้บ่ลดเลย
โดย
ถ้าชักเอาก็ถือว่าไข้ลด
โดย
อืม โดยโดย <laughs> เนาะเพิ่นบ่ค่อยสบายแน่ อืม ก็คือรอบแรกนี่บ่อันสิขัวไข่
โดย
อืม กินผู้เดียวบ่หรือกินกับแม่ตุ
กินกับแม่ป้า
อืม ตอนนี้ก็บ่ได้นึ่งข้าวอยู่นี่บ่ไปนึ่งเฮือนแม่ป้า
โดย
อืมเพราะว่าทั้ง อ่า แม่แม่ป้าเจ้าบ่เจ้าห้องแม่ป้าบ่
โดย โดย
อืมเพิ่นก็อยู่ผู้เดียว
โดย
อืม เพิ่นไล่หยังจะกินนะทางแม่ป้าเจ้า
มันก็แกงเห็ดปวก
แกงเห็ดปวก
โดย
แต่เจ้านี่สิทอดไข่
โดย
<laughs> มานั่งกินน้ำกันแน่เนาะ
โดย
อืมตอนนี้เพิ่นอยู่เฮือนบ่
โดย
อืมป้าไปเบิ่งเพิ่น <laughs> เพิ่นกำลังสิแกงเห็ดปวกบ่
โดย
อืม โดยโดยเนาะ โอ้
ให้ปลูกมันที่
<laughs>
คือหลายกับยาบุญกับละคือกับบ่ได้
อืม หืม
ยาบุญกับบ่ละแล้วคือ
โอ้มีแต่มัด
อืมหมูหมูหมูละละละหมูไว้
โดยโดย ให้แม่ป้าเจ้าหนึ่งข้าวอยู่ใช่นะ
เป็นครัว
เฮือนครัว อืม น้องเพิ่นสิพาไปเบิ่งเนาะ
ก็อยู่
นี่เฮ็ดปวกอยู่นี่บ่อันเจ้าสิแกงไง
โดย
มีเฮ็ดขาวปนน้ำ
โดย
อืมกินสองคน
โดย
เจ้าก็อยู่ผู้เดียวแม่ป้าก็อยู่ผู้เดียว ตรงน้ำกินบ่นี่
โดย
อืม น้ำก็สิเบิดเลยเนาะ ยังเฮือนครัวบ่นะ
โดย
โอ้เนาะ
แม่ป้าเราขึ้นเทิงบัวซา
ยัง โอ้บัวซา
โดย
วันศีลบ่
นี่เราก็มาเลยเด้อันพี่ก็มา
อืม ให้เราแกงหน่อไม้หน่อมันก็สะดวกสบายดอกวันนี้เนาะ
โดย
ยอดอานั่น อืม ก็ดีแหละเนาะแบบอ่าเฮ็ดกินสองคนกับแม่ป้า
โดย
พอเป็นหมู่กันจังแซ่บกินผู้เดียวก็บ่แซ่บอีก <laughs>
โดย
กำลังนึ่งข้าวบ่นะ
โดย
อืมใช้พื้นบ่
โดย
อืมให้ไข่เบิ่งดู โอ้เฮือนครัว ทางพุ่นได้จากห้องน้ำบ่
บ่ บ่มีห้องน้ำ
อืม
ข้างใน
ทางในพุ่น
โดย
ใส่พื้นเลยเนาะทานก็ใส่บ่
ใช่
อืม ไป ไปหานั่งดินอยู่นอกพู
โดย
ชักจะเข็มมื้อนี่
นี่ยังบ่ซัก
ยังบ่ได้ชัก
โดย
บ่ชักบ่เช้าเด้ เข็มเท่าไรน้องละ
เป็นเช้าหา
เข็มเช้าหาอืม ชักยากับเข็มหนึ่งเช้าหาตีน้องละ
โดย
อืม ชักจักเทื่อละยานี่
ก็เทื่อเดียว
เทื่อเดียว
โดย
อืมเว้าหลังๆก็ได้เด้อ ยัน เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้ยิน <laughs> ทั้งเอื้อยก็บ่มีไมค์แน่ อืม จักมื้อแหละเจ้าเป็นไข้นะ
เท่าใดมื้อล่ะ
เท่าไรมื้อแหละ
โดย
แม่เจ้าได้ลงมาเบิ่งมาเยี่ยมอยู่บ่
บ่
เพิ่นบ่ได้ฮู้ว่าว่าเจ้าเป็นไข้
ก็รู้ป้าก็บอกแต่เพิ่นก็ไปนา
อืม เพิ่นบ่แพงเฮาแหละเนาะ
โดย
<laughs> เพิ่นก็บ่ได้ลงมาเบิ่งเลย
โดย บ่ได้มาใกล้บ่ได้มา มาเบิ่ง บ่ได้มาเลยตั้งแต่นี้ก็บ่มาเลย
อืม โดย เว้นนี่เฮ็ดหยังซะเว้นนี่คือเห็นเจ้าไป ทางหญ้าบ่ไปหยังน่ะ
ไปถางป่า
ทางป่าอยู่ไสน่ะ
โดย อยู่
อืม ของเพิ่นบ่คือของเฮา
โดย ของเพิ่น เพิ่นจ้าง
เพิ่น เพิ่นจ้าง
โดย
เท่าไหร่น่ะ
วันละแสน
วันละแสน
โดย
อืม หากะเฮ็ดเช้านี้บ่
โดย
ใกล้สิแล้วแล้วบ่
ยัง ยังบ่แล้ว
ยังบ่แล้ว
โดย
อืมยังหลายบ่มื้ออื่นกะแล้วบ่มื้ออื่นนี่
ยังหลาย บ่แล้ว
บ่แล้ว
โดย
อืม บ่แล้วก็คือมื้อใหม่ต่อ
โดย
อืม แล้วสิไปไสอีกมื้ออื่นนี่
ไปถางป่า
ไปถางป่าแล้วแล้วก็
ออกตลาด
ไปตลาด
โดย
ไปหาซื้อหยังนะ
หาซื้อเครื่อง
ซื้อเครื่องเสื้อผ้าบ่
โดย
อืม ไปเจ้าไปกับไผน่ะ
ไปกับอ้ายมี อ้ายพามี
โอ้ อ้ายพามีเพิ่นว่าเนาะ <laughs> เพิ่นพาไปสาวลำพรเพิ่นก็ไปบ่
บ่รู้
อืมเพิ่นก็ น่าจะไปนำกันแหละเนาะ
โดย
<laughs> อืมเพิ่นชื่อให้บ่หรือว่าจั่งใด
บ่รู้ว่าเพิ่นพาเพิ่นพาไปตลาด เพิ่นก็ถามว่าอยากไปตลาดบ่ ก็ตอบว่าอยากไป
อืม
เพิ่นก็ถามว่าเคยไปบ่ บ่เคย
อื ม <laughs> โดยโดย หาซื้อเครื่องสำอางนี่แหละเนาะ
โดย
เราเป็นผู้หญิง
โดย
อยากได้อยู่บ่ล่ะ
อยากได้
อยากได้อยู่เนาะ
โดย
แต่เก่าก็ซื้อซื้อมาใช้อยู่เนาะ
โดย
อืม มักแต่งอยู่เจ้าก็เนาะ
โดย
<laughs> เพิ่นยิ้มก็งามได้เนาะ ผู้สาว <laughs> เนาะ มีอยู่บ่โทรศัพท์น่ะ
บ่มี
บ่มี
โดย
อืม อยากได้อยู่บ่ล่ะน้องล่ะ
อยากได้
ดินเป็นอยู่บ่
เล่นเป็น
อืมแต่ก่อนเคยมีอยู่บ่
บ่เคยมี มีแต่เล่นนำเอื้อย
อืมเอื้อยผู้ใดน่ะ
ผู้ อั่น ผู้กกหมู่เนี่ย
ผู้กก
โดย
โทรศัพท์เพิ่นบ่
โดย
บัดนี้เด้ซะ
บัดนี้เพิ่นก็เอาไปนำ
อืมบ่ได้ดินหยังเลย
โดย
<laughs> ยามดำไร่ดำนาเจ้าก็ไปรับดอกรับจ้างอยู่บ่
โดย
อืม วันเป็นวันบ่เป็นเฮาโลกาบ่เป็นพรเป็นหยังเป็นมัด
เป็นพร เป็นวันก็เบิดมื้อ
เบิดมื้อได้เท่าใดบัดนี้
บ่ ก็บ่หลาย ประมาณด้ามแสนด้ามสองแสนนี่ล่ะ
อืม ถ้าเฮาโลกาได้จ้ะมื้อหนึ่งได้จักพันเจ้าโลกา
ประมาณสามสิบ
สามสิบจักมัดน้องละตอน
โดย สี่มัดห้า
สี่มัดห้าอืม
โดย
โดยไปกับไผน่ะ
ไปคนเดียว
ไปคนเดียวบ่ได้มีหมู่บ่จ้ะ
บ่
บ่มีหมู่
โดย
อ้าวเจ้าคือจักว่าเพิ่นจ้างน่ะหึเพิ่นมาบอกบ่
โดย
อืม <laughs> แม่ตู้บ่ได้ไปบ่แม่ตู้นี่
บ่ เลาบ่ได้ไป
เลี้ยงงัวแน่เนาะ
โดย
อืมถือว่าเก่งแน่ดุมันได้เติบเจ้ากันเนาะ
โดย
รับจ้าง อืม เจ้ามานอนผู้เดียวนี่ตั้งแต่ช่วงลำนาบ่
โดย
อืม ตอนยังเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ก็เจ้ายังบ่ได้ไปลำเลยบ่
โดย
บ่ได้ไปลำ
ก็ไปดำแล้วก็มานอนเที่ยวนอนเรือน
อืมแล้วแล้วบ่จังแบบ บ่ถูกกันกับแม่กับเอื้อยน่ะ
ยัง
ยังบ่ทันแล้ว
โดย
อืม ยังบ่ทันแล้วเนาะ บัดนี้ก็มานอนพี่
โดย
แต่กี้แต่กี้ก็เจ้านอนนี่บ่หรือว่าไปนอนเฮือนเฮือนเอื้อยเจ้า
ตะกี้ไปนอนพู้นเดี๋ยวนี้ก็หาก็ลงมานอนสองสามมื้อ
อืมสองสามมื้อ
นอนแต่โดนแล้ว
อืม
แต่มานาเพิ่นพ่อแม่มาขายของก็บ่ค่อยขึ้นไปมีแต่มานอนพี้
อืม
ถ้าน้องอยากมานอนนำก็นอน
อืม บัดนี้มานอนพี่แล้วบัดนี้เนาะ
โดย
แต่ก่อนก็เคยแบบผิดกันอยู่บ่แต่ก่อนแต่กี้
เคยผิด
หากบ่ได้แบบรุนแรงแบบนี้บ่
แต่ก็โรงแรมเดียวกันนั่นแหละ
อืมแต่หากเจ้าบ่ได้มานอนแบบนี้บ่แต่กี้
โดย
มีแต่อดเอา
โดย
ก็คือบัดนี้เจ้าก็มานอนพี่เลยบัดนี้
โดย
จักเทื่อเพิ่นแบบมาได้จ้ะน้องละจักเทื่อเพิ่นมาได้เพิ่นบ่ให้นอนเฮือนเพิ่นหั้นเด้จ้ะ
ก็บ่นอน
เดี๋ยวเจ้าสิไปนอนไส
นอนนำแม่ป้า
นอนนำแม่ป้าเจ้านี้อื
โดย
ม บ่นอนก็เนาะอย่างเฮือนหลังนี้ก็บ่มีคนนอน
โดย
บ่มีคนนอนกันเนาะ แต่เทื่อเพิ่นบ่ให้เรานอนก็เพิ่นก็สิได้อัดไว้แหล้วเนาะ
โดย
อืม คิดอยากมีเฮือนเป็นของตัวเองอยู่บ่
โดย
อืม มีอยู่บ่ดินของเจ้าจ้ะ
บ่มี
บ่มี
โดย
ถ้าสิปลูกได้จ้ะสิไปปลูกไสจ้ะ
ซื้อ
ซื้อเอา
โดย
อืม พู้นแหละหาเงินมาไล่พู้นแหละเนาะน้องหลาเนาะ
โดย
หาเงินมาไว้แล้วก็ซื้อดินแล้วก็เฮ็ดเรือนเป็นของตัวเองโลดเนาะ
โดย
มันจะง่ายสะดวกสบาย
โดย
<sighs> โอ้ยเนาะ มีแต่เฮ็ดกินอยู่กับแม่ป้านี่แหละไปก่อนเนาะ
โดย
อืม ยามมาเกี่ยวข้าวเราก็ไปหารับจ้างเกี่ยวข้าวเอา
โดย
เฮ็ดได้จ้ะ ถ้าบ่หาเราก็บ่มีเงินใช้จ่ายเนาะ
โดย
แม่นๆ ก็คือผู้อื่นนี่ก็ไปเชียไปถางหญ้าบ่ไปอ่า
โดย
ถางป่า
โดย
แต่เช้า
โดย
รอบอ่า เที่ยงมานี่ก็ไปตลาดกับน้องพามี
โดย
อืม <laughs> มีเงินเท่าไหร่แหละจ้ะน้องละหึ
มีบ่หลาย
บ่หลาย
โดย
อืม เพิ่นถามเจ้าบ่ว่าเจ้าอยากไปตลาดบ่บ่
เพิ่นถามเพิ่นก็ถามว่า
แม่นบ่น้องละ
อื้อ น้องอยากไปตลาดอยู่บ่ เคยไปตลาดอยู่บ่ ก็บอกว่าตอบว่าบ่ บ่เคย
อืม
อยากไปบ่ อยากไป
เพิ่นชวนหั้นบ่
โดย
อืมแล้วมื้ออื่นเพิ่นสิมารับติเนาะ
โดย
โดยโดย หาซื้อเสื้อผ้าได้เจ้ามีบ่ซะเสื้อผ้าใหม่น่ะ
บ่มี
บ่มี
โดย
อืมสิ้นมีจักผืนน้องละ
บ่มี มีแค่สองผืนกับเฒ่าอ้ายกับเมียมาให้
มีสองผืน
โดย
เอ้าแต่เก่าได้ซะ
แต่เก่าก็ใช้สองผืนนั่นแหละ
เอ้า
บ่มี
และใช้สิ้นนี่สองผืน
โดย
แล้วเจ้ามีอันส่งมีนั่นอยู่บ่ซะ
บ่มี
บ่มี
โดย
ถ้าว่านุ่งผืนหนึ่งก็สลับสับเปลี่ยนกันแล้วบ่
โดย
อืมแต่ก่อนแต่กี้กับแม่เจ้าบ่ได้ซื้อให้เลยบ่
บ่ บ่เคยซื้อ
อืมบัดเสื้อผ้าเจ้าได้ซะน้องละ
เพิ่นก็บ่เคยซื้อให้
มีจักผืนเสื้อผ้าเจ้ามีจักตัว
มีสองโต
สองโต
โดย
เสื้อเจ้าหันใด
โดยมีสองโต
อืม เสื้อสองโตสิ้นสองโต
โดย
ส่งเจ้าได้มีบ่
บ่มี
อืมบัดยามเจ้าไปลำไร่ลำนาลกกลกก้าได้ซะเจ้านุ่งตัวได้ซะ
ใส่ซิ่น
สิ้นถ้ามันเปียก
ใส่ซิ่นคือเก่า
มันเปียกเอาเปลี่ยนตัวหนึง
โดย
ตัวหนึงตากไว้
โดย
ถ้ามันบ่แห้งเด้
บ่แห้งก็นุ่ง
บ่แห้งก็นุ่ง
โดย
อืมหรือว่าเจ้ายังบ่ได้เอามาอยู่เฮือนเอื้อยเจ้าผู้บ่
อยู่เรือนเอื้อยบ่มี
บ่มี
โดย
อืมเงินที่เจ้าหามาได้ได้ซะน้องละเจ้าบ่ได้ซื้อมานุ่งมานั่นบ่
หามาได้ซื้อข้าว
ซื้อข้าว
โดย
อืมเนาะโดยโดยทางน้องเพิ่นก็มีเสื้อสองตัวเนาะสิ้นสองตัว ยามมาลำไร่ลำนาก็สลับสับเปลี่ยนกันเพิ่นว่าถ้าเวลาเราอั่นนุ่งนี่มันเปียกเรามาตากไว้เนาะ
โดย
ก็นุ่งอีกตัวหนึ่งไป
โดย
ถ้ากลับมาตัวนั้นเปียกก็ตัวเก่ายังบ่แห้งก็ใส่เลยบ่
โดย
อืมก็บ่เกิดตุ่มเกิดหยังบ่ซั้น
เกิด
บัดยามนอนเด้ซะเจ้าสิเฮ็ดอีใดซะ
นอนก็นอนเลย
นอนเลย
โดย
นอนผู้เดียวบ่
โดย
อืมนอนผู้เดียวก็เฮ็ดอีได้บัดนี้นุ่งแพรเอาบ่มีอยู่บ่แพรน่ะ
บ่มี
ผ้าห่มอิหยังเจ้าได้ซะมีจักผืนน่ะ
มีก็มีแต่ของพ่อแม่ ต้มของพ่อแม่หั้นแหละ
อืมโดยโดยคิดว่าเจ้ามีเสื้อผ้าหรือว่าสิ้นหลายผืน
บ่มี
บ่มี
โดย
อืมเนาะทางน้องเพิ่นว่าบ่มีบ่เคยซื้อเนาะ
โดย
อืมก็บ่ติเจ้าแหละหาเงินมาก็พอได้แต่ซื้อข้าว
โดย
ยากอีกแล้วเนาะน้องหล่ะเนาะก็คือผู้อื่นนี่ทางน้องพามีสิพาไปซื้อเนาะ
โดย
อืมซื้อสินซื้อหยังบ่มื้อนั้นน้องพามีอีหยังซื้อสินมาผากบ่
โดย
จักผืนน้องละ
หกผืน
หกผืน
โดย
มีหลายแล้วบ่บัดนี้
โดย
อืมพอได้สลับสับเปลี่ยนกัน
โดย
สินหยังน่ะสินแต้มบ่สินหยัง
ซิ้นต่ำ
อืมหยิบมาแล้วเรียบร้อยแล้วบ่
โดย
อืม ยันว่ายังบ่ทันยิบเฮาไปจ้างยิบอีกต่างหาก
มันเย็บมันมาเรียบร้อย
อืม โดยโดย มาลุ้นกันเนาะว่าทางน้องเพิ่นสิไปตลาดนี่ชื่อหยังแน่เนาะ <laughs> ในใจลึกๆอยากได้หยังแน่เวลาจะไปตลาดแบบนี้
อยากได้เครื่องอยากได้ของ
ของหยังอะนะ
ของเครื่องสำอาง
ฮะ
เครื่องสำอาง เครื่องแต่งหน้า
เครื่องแต่งหน้าอืมคือว่าแล้วเพิ่นมักแต่งหน้าเนาะเสื้อได้จ้ะบ่ได้ชื่อบ่
โดย ซื้อ
อืม <laughs> อ่าเนาะ
ก็มายุ่ง
หึ
<laughs> ยุ่งครบเลย
ขำมายุงครบ
แม่น
อืม เจ้าสิไปแกงเฮ็ดช่อยแม่ป้าบ่บัดนี้
โดย
อืม เอาจังใดกะเอื้อยก็สิบ่รบกวนเจ้าเนาะ
โดย
เดี๋ยวมื้ออื่นเฮามาลุ้นว่าทางน้องเพิ่นนี่ อาสิชื่อหยังแน่เนาะมามื้ออื่นเนาะ
โดย
เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยว ทางเอื้อยสิแวะมาเยี่ยมมายามอีก
โดย
ว่าเจ้าอันไปตลาด
โดย
สิชื่อหยังแน่มาเนาะสิไล่หยังแน่
โดย โดย
<laughs> สิไล่เชื่อชื่อเชื่อมาจากตูเฮามาลุ้นกันเนาะน้องละ
โดย
อ่ะจังไรกะ ให้เจ้าไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน้ำซอยแม่ป้าเนาะ
โดย
โดยโดยอ่ะสบายดีน้องละ
สบายดี
โดยเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อ
โดย
โดยโดย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมมายามทั้งน้องเพิ่นอ่า ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้ออื่นนี่ทั้งน้องเพิ่นก็สิไปอ่า ทางป่าเนาะก็เจ้าจ้าง อ่าแสนหนึ่งเพิ่นว่าเนาะ ก็รอบเที่ยงมาเพิ่นก็สิไปอ่าตลาดเซนู ไปหา ซื้อเครื่องสำอางบ่จังไรแหละ <laughs> เพราะว่าทางน้องพามีเพิ่นสิพาไปเนาะเฮาก็อ่ามื้ออื่นสิมาลุ้นหรือว่ามาหาน้องเพิ่นอีกว่าทางน้องเพิ่นไปตลาดสิไล่หยังแน่มาเนาะ มื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมมายามเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อาการเป็นไข้ของน้องเพิ่นก็ถือว่ายังบ่หายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นจังไรก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นก็ อยู่ผู้เดียวหรือว่ามาอยู่ กับแม่ป้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน้ำกันเนาะ ก็น่าเห็นใจเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะจังไรก็สาบัวกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ถือว่าค่ำมืดแล้วเนาะ จังใดก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจให้สาวบัวพอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี